ค่ะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการทำปลอกนะคะ ปลอกหุ้มนะคะ ห่วงที่คล้องตัวดีด้านข้าง เพื่อสะพายด้านข้างนะคะ หรือตัวสายคาดเอวนะคะ อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูชิ้นงานนะคะ หลังจากที่เราทำตัวกระเป๋าตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือการประกอบซิปตัวด้านหน้านะคะ ที่เป็นตัวส่วนโค้งนะคะ ส่วนโค้งด้านนี้นะคะ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ เราก็จะไปประกอบห่วงนะคะ เพราะว่าหลังจากชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูอธิบายขั้นตอนการประกอบห่วงตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัวที่เราไปตัดมาก็คือตัวนี้นะคะสอง สองชิ้นนะคะ ก็คือขนาดสามนิ้วครึ่งนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วหรือกว้างเท่ากับห่วงตัวดีที่เราใช้นะคะ ก็หลังจากตัวนี้เสร็จนะคะ ก็ไปประกอบห่วงตัวดีนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาประกอบเข้ากับตัวกระเป๋านะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ การตัวนี้เนี่ยเราจากเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ประกอบห่วงตัวดีนะคะ ถ้าสมมติว่าอันนี้ของนักศึกษาอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะกว้างหนึ่งนิ้วนะคะ หรือของนักศึกษากว้างสามส่วนสี่นะคะ ตัวนี้ก็กว้างสามส่วนสี่นะคะ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวด้านข้าง เพราะฉะนั้นซิปที่เราอยู่ตรงนี้เราก็ตัดนะคะ ตัดให้มันสั้นนะคะ แล้วย้ำด้วยหมุดย้ำนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานเราแข็งแรงนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เรารับน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาต่อปุ๊บเนี่ยจะต้องโดนชิ้นงานนะคะ ตัวกระเป๋านะคะ ตัวนี้อันนี้คือด้านหน้านะคะ ส่วนตัวข้างหลังก็อยู่ลักษณะนี้ นะคะ ส่วนปลายที่ตัวนี้เกินออกมาเนี่ยให้เราพับนะคะ พับเข้าไปนะคะ พับเข้าไปนิดนึง ให้มัน slope เข้ากับไปเข้ากับตัวดีตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเท่ากับ เสมอข้างตัวนี้นะคะ ขอบด้านข้างมานะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้ส่วนด้านหน้านะคะ พอตัวนี้เราประกอบเสร็จแล้วทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะมีห่วงนะคะ ตัวปอกนะคะที่เราจะมาหุ้มนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ครูอาจจะอธิบายนะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ว่าหลังจากที่เราทำตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เราจะตัด slope ลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหุ้มชิ้นงานเนี่ย เวลาเราหุ้มปุ๊บเนี่ย สังเกตนะคะ ตัวที่ปลายด้านกว้างๆเนี่ย อย่างเงี้ย เวลาหุ้มออกมาปุ๊บเนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้ นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ส่วนตัวนี้คือ ด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบกันปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะชนกันแบบนี้พอดีเลยนะคะ หลังจากที่เราเย็บสองข้างนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตอกสองข้างตัวนี้นะคะ ด้านนี้ กับด้านนี้นะคะ เราจะตอกจำนวนรูเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น ระยะตรงนี้กับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาสานปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ นะคะ สานคู่ การเจาะด้านข้างก็จะต้องเท่ากันนะคะ อันนี้ อ่าพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะครูก็จะเอาตัวนี้นะคะประกอบเข้ากับตัว กระเป๋าตัวนี้นะคะ เวลาวัดเนี่ยให้นักศึกษาวัดนะคะก็คือใช้ตัวนี้นะคะสมมติว่า ตัวชิ้นนี้นะคะหลังจากครูเย็บเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราประกอบลักษณะนี้ค่ะนะคะตัวนี้หุ้มอยู่ด้านหน้านะคะตัวนี้คือด้านโชว์นะคะ หุ้มอย่างด้านนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เวลาพับมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเนี่ยพับไปข้างในค่ะเราไม่ได้พับตรงๆนะคะเพราะการพับตรงๆปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะคะปลายมันจะเปิดเยอะเกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราพับเนี่ยเราควรพับให้ slope เข้าไปกับชิ้นงานนะคะก็คือพับไปลักษณะนี้ก็ได้ค่ะนะคะอันนี้ บางคนก็จะพับอ่าตัวนี้ให้มันถ้าบางคนไม่ตัดนะคะก็คือพับไปอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือให้เป็นตัว จับมุมเข้าหากันแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้โชว์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะถ้าอยู่ลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยบางคนบอกว่าจะเอาอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วก็ตอกเย็บตรงนี้แล้วก็ตอกเย็บตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับนักศึกษานะคะเพราะบางคนบอกไม่อยากตัดนะคะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาจะตัดนะคะก็ให้ตัด slope ค่ะนะคะตัวนี้ เราก็จะตัดตัวด้านข้างนะคะให้มัน slope ขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้มันรับกันนะคะอันนี้ ตัวนี้เดี๋ยวครูอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ให้นักศึกษาตัดแบบนี้นะคะตัดขึ้นอาจจะไปอยู่ประมาณจากตัวนี้มานะคะสัก หนึ่งสี่ก็ได้นะคะอย่างนี้ นะคะตัวนี้เราก็จะตัดส่วนที่ครูแรงเงานี่นะ ตัดด้านนี้ออกก่อน นะคะพอตัดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะพับมาลักษณะนี้นะคะอันนี้ครูเผื่อให้สำหรับหนังแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ก็คือพับมาลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเวลาพับมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยส่วนที่เราตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ มันมาซ้อนกันตรงไหนตรงก็เราให้ไปตัดนะคะก็คือตัดตัวนี้นะคะขีดเส้นตามแนวเพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บเนี่ยเวลาเราพับอยู่ลักษณะนี้นะคะมันก็จะ ชนกันแบบนี้พอดีเลยนะคะ แบบนี้นะคะสังเกตตัวนี้นะ อันนี้คือด้านหน้า นะคะอันนี้ด้านในนะคะ ก็คือให้ขอบมันชนกันพอดีนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวครูจะสานตัวนี้ให้ดูนะคะว่าเวลาเราทำปุ๊บเนี่ยเราจะสานยังไงนะคะถ้าสมมติว่านักศึกษาอยู่ลักษณะนี้เวลาสานแบบนี้นักศึกษาอาจจะยากนะคะสามารถนะคะ อ่าบางคนบอกว่าค่อยๆไปสวมเข้าได้ไหมก็ได้นะคะ ก็จะดึงออกแล้วไปสานข้างนอกก็ได้แต่ถ้าไม่ดึงก็สานอยู่ข้างในนะคะโดยที่เวลาเราเพิ่มลักษณะนี้เนี่ย ให้สานเริ่มรูที่หนึ่งนะคะอันนี้เข้าไปรูที่หนึ่งก่อนนะ ก็อาจจะขอดปมตัวนี้ไว้นิดนึงนะคะขอดปมให้มันห่างนิดนึงตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงนะคะแล้วให้คาดนะคะรูแรกนะคะคาดไว้สักสองรอบสามรอบแล้วแต่นักศึกษานะคะคือถ้าหนักอ่าถ้าได้เทียนก็สักสองรอบก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นเชือกไนล่อนเราก็คาดสักสามรอบก็ได้เพื่อความแข็งแรงนะคะอ่านะคะอันนี้ อันนี้อันนี้นะคะ เวลาเราดึงปุ๊บเนี่ยสายคาดบางทีมันจะโผล่อยู่ข้างในนะคะ อันนี้ครูขออนุญาตดึงออกก่อนนะคะเนื่องจากว่าตัวข้างใต้มัน ขึ้นมานะคะ นะคะอันนี้ อ่าโอเคนะคะ อันนี้ครูก็จะคาดสามที อันนี้รอบที่สองนะคะ อ่ารอบที่สาม นะคะอันนี้คาดนะคะก็ดึงตัวนี้ให้มันเสมอค่ะแล้วก็ให้ขอบตัวนี้ชนกันพอดี อ่าตัวนี้นะคะอันนี้คาดรอบแรกนะคะเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นรูที่หนึ่งนะคะจากตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สามเนี่ยให้นักศึกษาไปรูที่สามค่ะแล้วไปรูที่สามฝั่งนี้นะคะตรงๆนะคะอันนี้ไปรูที่สามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราย้อนค่ะมารูที่สองค่ะ ฝั่งเดิมนะรูที่สองตรงนี้ แล้วก็ตรงไปหารูที่สองฝั่งตรงข้ามนะคะตรงนี้นะคะก็ดึง นะคะมันก็จะเป็นกากบาทนะคะตัวนี้ก็ดึงให้มันแต่งได้ นะคะ ด้ายไนลอนเนี่ยมันจะลื่นนะคะเพราะฉะนั้นเราดึงด้วยจับได้ไปในตัว นะคะอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยมารูถัดไปค่ะนะคะ ก็คือ รูที่เท่าไหร่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่รูที่สี่ค่ะก็ไปรูที่สี่เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ นี่นะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ย้อนค่ะย้อนไปรูที่สาม นะคะแล้วก็ตรงไปหารูที่สามนะคะก็คือไปหนึ่งตรง ถอยหนึ่งตรงนะคะอันนี้ อ่าถัดไปนะคะเราจะมารูที่ห้านะคะ รูที่ห้าอยู่ตัวนี้นะคะ ใช้เข็มเดียวนะคะใช้วิธีการสานแบบเข็มเดียว อ่าอันนี้รูที่ห้านะคะแล้วย้อนไปรูที่สี่นะคะ รูที่สี่ก็ไปหารูที่สี่ตรงๆนะคะไม่มีการเอียงนะ อ่านี่ก็รูที่สี่นะคะ อ่าเสร็จแล้วไปรูสุดท้ายนะคะก็คือรูที่หกตรงนี้ นะคะ อันนี้รูสุดท้ายแล้วเราก็คาดเลยนะคะพอรูที่หกปุ๊บเนี่ยเราไม่ไปแล้วนะเราก็คาดนะคะ คาดเหมือนกับตอนเริ่มต้นตรงนี้เห็นไหมคะตัวนี้เราจะคาดสามทีนะคะตัวนี้เราก็คาดสักสามทีสามรอบนะ นะคะรอบที่หนึ่งนะคะ อันนี้รอบที่สอง เสร็จแล้วนี่ก็รอบที่สามค่ะนะคะ อ่าตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราจะไปซ่อนนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นสังเกตนะคะ อันนี้จะคาดเหมือนกันเลยอันนี้สามครั้งนะคะ อันนี้ก็คาดสามครั้งนะคะส่วนการเก็บด้ายเนี่ยให้นักศึกษาใช้เข็มเนี่ยย้อนไปรูเดิม นะคะ รูเดิมเสร็จแล้วก็ให้ซ่อนด้ายอยู่ข้างในนะคะมันจะมีด้ายอยู่ข้างในเงี้ย แล้วก็ไปออกสักรูที่หนึ่งรูที่สองก็ได้ค่ะหรือรูที่สามแล้วแต่ละนักศึกษาสามารถจิ้มแบบเงี้ย สอดไปลักษณะนี้นะคะแล้วก็ลูดเลยนะคะดึงเสร็จแล้วไปตัดนะคะ ตัดสั้นนะคะตัวนี้ นะคะเห็นไหมคะครูก็ย้ำจากรูนี้นะคะ ไปหารูที่สามหนึ่งสองสามประมาณสามรูตรงนี้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัดชิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาถักออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะส่วนตัวนี้อยู่ด้านหน้านะคะส่วนตัวนี้ เวลาฐานสามปุ๊บเนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้อ่ะครูให้ดูด้านนี้ อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะโอเคอันนี้นะคะ อ่ะโอเคนี้หลังจากที่สานเราสังเกตนะคะเราจะคาด นี้สามรอบนะคะตัวนี้ก็อยู่ที่สามรอบนะคะ อ่าโอเคนะคะอันนี้คือด้านหน้าอีกด้านหนึ่งก็ถักเหมือนกันนะคะอ่ะสังเกตนะคะด้านนี้ครูก็ ถักเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะปิด นะคะปิดรายละเอียดที่เป็นตัวที่เราเชื่อมต่อระหว่างตัวคล้องห่วงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ อ่าโอเคนะคะก็สำเร็จนะคะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่เราประกอบซิปแนวตรงนะคะอันนี้ อันนี้นะคะอันนี้คือซิปแนวตรงนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็คือเหมือนเดิมนะคะเหมือนกันนะคะ หลังจากตัวนี้นะคะก็จะเป็นการประกอบนะคะ ประกอบสายกระเป๋านะคะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะครูจะมาอธิบายวิธีการใส่สายนะคะซึ่งจะมีหลายแบบนะคะซึ่งอาจ จะเป็นสายวนนะคะเป็นสายประกอบด้วยหัวเข็มขัดหรือเป็นการประกอบตัวล็อกฝากระเป๋านะคะ โดยใช้ก้ามปูนะคะที่ประกอบเชื่อมอยู่ระหว่างตัว สายคาดอกนะคะหรือสายสะพายข้างนะคะ โดยใช้สองเส้นประกอบกันนะคะอ่ะก็ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบห่วงที่คล้อง ที่เป็นตัวปอกนะคะปอกเก็บรายละเอียดนะคะปิดรายละเอียดที่เป็นตัว คล้องห่วงตัวดีด้านข้างเพื่อรอสะพายสายด้านข้างนะคะอ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ